สร้างไทย ให้เป็นไทย ต้องจริงใจ
คิดว่าเป็นเรื่องที่ต้
และ
องยอมรับแบบบางทียากนะที่เขาจะมา
บ้านเมืองจะเรืองพลัง
ทำกับ ทุกเรื่องร่วม
อ่า
ต้องเพิ่มพลัง
แต่ต้องมีเวทีให้เขาทำบางส่วน
ให้คน
อืม
ตกลงร่วมกันบางส่วนน่ะน่าจะโอเค
อืม
แต่ทุกอย่างจะต้องมาร่วมกันหมดเนี่ยถ้าทางจะยากนิดหน่อยนะ
ยาก
แต่ถ้าบอกว่าโอเคเรื่องนี้เธอจะทำอะไรก็ได้ขอให้มันมีข้อตกลงร่วมกันก่อนอย่าไปต่างคนต่างทำนะ
เออ ข้อตกลงร่วมใช่ไหม
มันบางอย่างมีข้อตกลงบางอย่างเป็นประเด็นร่วมกันหรือยิ่งถ้าจะทำในพื้นที่เดียวกันเนี่ยนะ
อืม
ก็ต้องเคลียร์ว่าทำพื้นที่เดียวกันมีเป้าหมายที่น่าจะไปสอดคล้องกัน
อืมอืม
อย่าไปแย่งกัน นะฮะส่วนหนึ่ง
กรณีพื้นที่มันรุกทับกันนะ
หรือไม่ถ้าเป็นไปได้ภายใต้พื้นที่มันเยอะมากเป็นหมื่นตำบลเนี่ยนะแบ่งพื้นที่กันทำงาน
แบ่งกันเลยไหม อันนี้ก็เป็นแบบหนึ่งนะ
ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเพื่อไม่ให้ต้องรู้สึกทรัพยากรมันไป
อ่า
ซ้ำซ้อนกัน
อืม
เราก็คิดว่าอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่เคลียร์ว่าพื้นที่นี้เราทำให้
อืมอืม
พื้นที่นี้ทำให้พื้นที่ทำให้
อืม
แต่ภายใต้การทำเนี่ยมีเป้าหมายกับเครื่องมือร่วมกัน มันมีสิทธิ์ที่จะหยิบเป็นเมนูมาใช้ได้
เออไอ้นี่มันก็ไม่เลวนะ
และรู้กันและกันเนี่ยนะ รู้กันและกันแล้วก็เอามาใช้ด้วยกันได้ แล้วก็โอเคคุณ implement ไปว่ากันไปนะในส่วนเนี้ย ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราคิดว่า น่าจะพอเป็นไปได้ แต่อาจจะมีข้อตกลงร่วม
อืม
จะเป็นแผนร่วมหรือเป็นเป้าหมายร่วม
อืม
หรือยุทธศาสตร์ร่วมเนี่ยอาจจะต้องตกลงเพราะตอนที่ทำเรื่องนี้เนาะ ก็อันนี้ก็อันหนึ่งก็ยังมีสปรนะพอเวลาลงพื้นที่
สปล <laughs> เออ
ปฏิรูป การเมืองอะเนาะซึ่ง
อืม
ที่มีการทำงานร่วมมือระหว่างสออีกเหมือนกันนะ
อืมอืม
แต่เขาอาจจะระดับที่มันมีเรื่องอื่นๆเยอะขึ้นใหญ่ขึ้น
อืม
กว่าตรงนี้เราค่อนข้างจะเน้นที่ตำบลปฏิบัติการที่ข้างล่าง
อืม
แต่ปฏิรูปนี้เขาเอาที่จังหวัดแล้วก็ระดับนโยบายเนี่ยเยอะถูกไหมแต่ของเราเป็นเน้นที่
ใช่
action ที่พื้นที่เลยว่าสุดท้ายต้องไปขับเคลื่อนให้ตำบลมีความเข้มแข็งมากขึ้น อันนั้นเป็นประเด็น นั้นถ้า ยุทธศาสตร์ยังไงคุยรอบเดียวไม่พออยู่แล้วล่ะพี่
ไม่พออยู่แล้ว
ถึงแม้พี่จะมีข้อตกลง <laughs> เป็นแผนนะ แต่สุดท้ายมันต้องมี mechanism ร่วมกันให้ได้
mechanism อีกอันหนึ่ง
ระหว่างทางซึ่งต้องยังมี interact หรือข้อตกลงกันระหว่างทางตลอด
อืมอืม
บางอันเพราะอย่างที่เราทำเนี่ย สุดท้ายเราก็โอเคจริงๆทำไปเราก็เห็นว่าสาธารณสุขถ้าเขาปรับเรื่องนี้
อืม
เช่นเราบอกอสมเนี่ยเขาควรจะปรับวิธีทำงานอบรมอสมบางอย่างใหม่ ให้มันมีวิธีการที่เอาเรื่องการพัฒนาชุมชนเข้าไปด้วยเนี่ย หมายถึงการพัฒนาด้านกว้างเข้าไปด้วยเนี่ย มันจะทำให้งานเขากว้างขึ้นได้ด้วยหรือกองทุนเนี่ย แทนที่พัฒนาแบบนี้เราก็จะเสนอมีวิธีการพัฒนาบางอย่างให้เขากว้างขึ้น เรา อยากจะเสนอกับพอช.เหมือนกันแต่ยังไม่มีโอกาสว่า
อืม
ทำไงกับไอ้เรื่องกองทุนสวัสดิการชุมชน
บริการ
กองทุนอะไรทั้งหลายเนี่ย ให้มันมี earmark ของงาน ที่เรียกว่า สุขภาพ เข้ามาชัดๆมากขึ้น
อืม
แทนที่จะเป็นรวมกันแล้วก็เป็นแบบเนี้ยเล็กๆน้อยๆอยู่ตลอดเนี่ยเราคิดว่าเขาน่าจะ earmark บางอย่างที่เป็นตัว add-on กับกองทุนสุขภาพตำบลเข้าไปได้เลย ถ้ามันมีข้อตกลงบางอย่างและเห็นวิธีทำงานด้วยกันเป็นกลไกหรือจิ๊กซอว์ที่มันต่อกันคนละ part เนี่ยนะ มันจะได้เห็นคือถ้าเรามีแผนใหญ่ด้วยกันนะ
แผนใหญ่
แผนใหญ่ว่าอันนี้เล่นอย่างนี้นะ
อืม
อันนี้เล่นอย่างนี้จะตอบรับกันยังไง
อืม
อันนี้จะตอบรับกันยังไงบ้าง
อืม
เพื่อให้ไปสู่จิ๊กซอว์อันเดียวกัน แล้วเพื่อไม่ให้ต่างคนต่างทำภายใต้จังหวะ และน้ำหนักและเงินที่ไม่เท่ากันเนี่ย ถ้ามันมีภาพใหญ่ตรงนี้ด้วยกันแล้วรู้ว่าบทบาทของแต่ละคนเป็นยังไงเนี่ย น่าจะช่วย ตรงนี้ทำให้ทำงานได้ดีขึ้นไม่ว่าใครก็ตามเนี่ย จริงๆก็คือคล้ายๆ master plan นะ
อืม
master plan แบบ เชิงเป้าหมายกับแนวทางนะไม่ได้ master plan แบบเป๊ะรายละเอียดกิจกรรม ประมาณนี้นะฮะ
ครับพี่ที่บอกว่า definition ของคำว่าชุมชนเข้มแข็งเนี่ย
ค่ะ
หลายคนก็ไม่ตรงกัน ทีนี้ในมุม
อืม
ต้องหาข้อตกลงร่วม
มอง หรือส่วนตัวของพี่เนี่ย พี่มองให้
ก็เมื่อกี้จำเมื่อกี้6ข้อ
definition ชุม
หกข้อ ใช้หกข้อ
คือเราคิดว่าเข้มแข็งเนี่ย มันคือพอเราพูดถึงชุมชนนะ
ชุมชนมีเป้าหมายร่วม
ใช่ไหม
อืมมีทีม
คือหนึ่งเราคิดว่าชุมชนจะเข้มแข็งมันผู้นำมันส่วนใหญ่เราเห็นว่าชุมชน
อืม
เข้มแข็งเนี่ยมันมาจากเรื่องผู้นำอยู่แล้ว
อืมอืม
แต่ผู้นำเนี่ยคนเดียวก็จะมีปัญหาความยั่งยืน
ไม่ได้
นั้นเราถึงที่เราพูดถึงคือต้องมีทีมเป็นทีม
มีทีม
หรือมีการทำงานร่วมที่
ทีมนำ
balance กันได้ไม่ใช่อยู่ตระกูลเดียวหรือใครอย่างเดียวเนาะ
อืม
ถูกไหมอันนั้นคือคำว่า
ข้อมูล
ทีมนำ
จัดการ
ถูกไหมฮะ แล้วก็
ภายในจัดการภายใน
ต้องมีความสามารถการจัดการ เงินจัดการทรัพยากรภายใน
อืม
ถ้าทีมนำหรือคนทำงานเขาเนี่ยมีความสามารถเชิงการจัดการ
อืม
รวมทั้งการตอบรับกับข้างนอกได้ด้วย กระทรวงนู้นกระทรวงนี้จะมาให้ฉันทำให้นู่นทำนี่
เรียนรู้
รับแบบจัดการกับเขาได้นะไม่ได้ถูก
อืมอืม
กลายเป็น passive เนี่ย
อ่า
อันนั้นก็เป็นอันหนึ่งซึ่งเรามองว่าอันนี้คือความเข้มแข็งของชุมชน
อืม
ภายใน และพวกนี้จะดีมากขึ้นก็คือใช้ข้อมูลเป็น
อืม
มีการเรียนรู้ต่อเนื่อง
อืม
ถูกไหมซึ่งหลักพวกนี้มันก็คือ learning organization นะ
อืม
ถ้าเราใช้หลักของฝรั่งหรือหลักที่เราใช้ในองค์กร
<laughs>
ภาคราชการเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่า dynamic ของ ชุมชนมันจะไม่ได้ เป็นลักษณะแบบองค์กร ทางการเนาะ dynamicity หรือความสัมพันธ์ภายในเขาจะมี relation ของเขาแบบนึง เราจะใช้รูปแบบจัดการเหมือนกับ ราชการมาเป็นกรรมการแบบนี้ไม่ได้เราอันนี้ เป็นรูปแบบที่เราปล่อยให้เขาว่ากันไป